はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมก็ต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมสปริงหรือก็คือกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิในปี 2024 ในช่วงครึ่งแรกนี้กันนะครับก็สำหรับกิจกรรมสปริงในครั้งนี้จะมีระยะเวลารวมกันทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 4 สัปดาห์ด้วยกันนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 10 เมษายน 2024 นะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัว Task หรือก็คืองานก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก็สำหรับตัวงานเดี๋ยวขอเริ่มจาก Daily ที่เป็นงานรายวันก่อนก็แล้วกันนะสำหรับตัวงานรายวันนะครับของกิจกรรมในครั้งนี้มันจะมี2บวก1งานด้วยกันนะก็เริ่มจาก 2 งานนี้มันจะเป็นงานที่จะให้ทำการกำจัด monster ที่มีการติด symbol ของกิจกรรมหรือว่าจะเป็นฟูรุแรปปี้หรือก็คือแรปปี้ประจำกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้นะครับก็สำหรับตัว monster ที่มีการติด symbol ในครั้งนี้เนี่ยจะมีแค่ฝั่งของเคทิมะคุวาริสุเท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้จะให้กำจัดมาให้ครบทั้งหมด100 ตัวก็เป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะเป็น 10,000 Seasonal Point กับ 30,000 EXP แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะให้ไปผ่าน Limited Quest ของกิจกรรมในช่วงนี้นะครับถ้าหากว่าผ่าน Limited Quest ในครั้งนี้แบบ Rank S ได้ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับของรางวัลก็เป็น 10,000 แต้ม 30,000 EXP แล้วก็ยังได้รับตัวบัตร Spring 24 Special Scratch Ticket มาด้วยนะครับ มันคือบัตร Special Scratch ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราสามารถรวบรวมไปทำการเปิดตัวตู้กาชากันได้นะครับนี่จะเป็น 2 งานหลักๆของกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็อีกบวกหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นงานที่สืบเนื่องมาจากตั้งแต่ตอนช่วงปลายกุมภากันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นงานที่ให้ไปลง Limited Quest นะ คือถ้าหากว่าผ่าน Limited Quest ตัวเดียวกับงานเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ผ่านสักหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว แล้วก็จะได้รับของรางวัลที่เป็น Reward Box Maiden Feb 24 มานะครับ มันจะเป็นเหรียญที่เราสามารถใช้ในการเปิดกาชา Reward Box กันได้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตัว Reward Box เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ให้มาที่หน้าเมนู หัวข้อล่างซ้ายที่เป็น Task กับ Quest แล้วก็หัวข้อที่ 3 ในตอนนี้ที่เป็น Reward Box และนี่ก็จะเป็นตัวตู้กาชา Reward Box นะครับ มันจะเป็นกาชาที่ถ้าหากว่าทำการสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีการติ๊กของรางวัลไปอันนึง แล้วก็จะไม่มีทางได้ซ้ำมานะครับ ก็หมายความว่าถ้าทำการเก็บได้ครบทั้งหมด 40 เหรียญเนี่ย ก็คือจะสามารถเปิดได้ทั้งตู้กันเลยนะครับ ซึ่งสำหรับ Reward Box ในครั้งนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนก็คือตอนที่กิจกรรมสปริงเนี่ยจบลงพอดี เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังมีเหรียญอยู่เนี่ย ก็อย่าลืมใช้ให้หมดก่อนถึงวันนั้นกันด้วยกันละกันนะครับนี่จะเป็นส่วนของงาน Daily ที่เป็นงานรายวัน ต่อไปก็งานรายสัปดาห์ สำหรับตัวงานรายสัปดาห์นะครับ ก็คือจะมีเงื่อนไขดังนี้ อย่างแรกก็คือจะเป็นการทำตัว Daily Task ให้ครบทั้งหมด 10 งานด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นงานรายวันแหละครับทำอะไรก็ได้นะ ให้ครบทั้งหมด 10 ตัวก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว แล้วก็ถัดมาจะเป็นให้ไปเล่นตัว Field Raid ของกิจกรรมสปริงในครั้งนี้ ซึ่งจะอยู่ที่ทางทิศใต้ของคูวาริสุนะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้ เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ และมันจะอยู่ที่ตรงบริเวณส่วนนี้ จะเป็นทางทิศใต้ของควาริสุนะครับ มันจะเป็นสอริเคอร์ไว้ตรงนี้ที่จะมีให้เราสามารถเข้าเล่นตัว Field Raid ได้ แล้วก็กิจกรรมในครั้งเนี้ยจะมี Field Raid map พิเศษของตัวกิจกรรมกันด้วย ซึ่งอันนี้จะให้เราไปเล่นตรงนี้กันนะครับ โดยจะให้เล่นให้ผ่านเนี่ยให้ครบทั้งหมด 3 ครั้งก็เป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเล่นตัว Limited Quest ให้ผ่านให้ครบทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วก็สุดท้ายในตอนนี้ก็คือจะให้ทำการตีบวกตัวอาวุธกิจกรรมนะครับ มันจะเป็นอาวุธซีรีส์ Millennium Round มันจะเป็นอาวุธประจำกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราสามารถหา drop จาก monster ก็ได้ หรือว่าจะแลกจากตัวร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ คือเนี่ยขอแค่ตีบวกสักครั้งหนึ่งอ่ะก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับนี่จะเป็นงานสัปดาห์ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็น 10,000 slot point 150,000 XP เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าสำหรับตัวงาน Limited ที่ให้ผ่าน Limited ให้ผ่าน Limited Quest นะครับ ให้ครบทั้งหมด 10 ครั้งเนี่ย จะมีของรางวัลเป็น item กันด้วย ก็คือจะเป็นแผ่น TA Custom My Disc X นั่นเองนะครับ เป็นแผ่นดิสสีม่วงที่เราใช้ในการทำตัว PA ในขั้นสุดท้ายกันได้ ซึ่งก็จะได้มา 1 แผ่นด้วยกันนะครับนี่จะเป็นงานสัปดาห์ ต่อมาก็จะเป็นงาน Limited สำหรับตัวงาน Limited นะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากงานที่เป็นการเปิดบทกิจกรรมนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันนะ ก็คือจะเป็นงานของ NPC ชังดี้นะครับ ก็เปิดมาเนี่ยงานที่0-1ไองานที่1-0 จะให้ทำการคุยกับ NPC ชังดี้นะครับ คือแค่เข้าไปคุยเนี่ยก็ผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะ ก็ได้มา 2,000 แต้ม 1,000 XP แล้วก็ถัดมานะครับไปแบบงานต่อเนื่องกันมานะ ก็คือจะให้เราไปยังจุดต่างๆของแผนที่ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะครับ ก็หมายความกับว่าไปแบบแวะชมวิวอะไรพวกนี้นะครับ ให้ดูให้ครบ2จุด ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลจะเป็น 3,000 แต้ม 2,000 XP แล้วก็สุดท้ายงานที่1-2 ก็จะให้เราไปเล่นตัว Field Raid ของตัวกิจกรรมเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ ก็คือตำแหน่งเดียวกันเลยนะ ให้เล่นผ่านสักครั้งหนึ่งจากนั้นเนี่ยก็กลับมาคุยกับ NPC ชังดี้ก็จะเป็นการจบตัว quest กันแล้วนะครับ นี่จะเป็นงานหลักๆของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ที่ไม่ได้มีการสู้กับ monster เลยนะ แค่ไปเดินชมวิวไปดูวิวต่างๆ แล้วก็กลับมาเล่น Field Raid ทีนึงแล้วกลับมาคุยเนี่ยก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อทำงานตัวนี้เสร็จปุ๊บมันจะปลดล็อกงานวน loop ออกมานะครับ ในครั้งนี้งานวน loop เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกันแล้วนะครับ แต่ว่าวน loop ในครั้งนี้เนี่ยมันมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ เริ่มจากตัวแรกก็คือจะให้กำจัด monster กิจกรรมหรือ rapid กิจกรรมนะครับให้ครบทั้งหมด 150 ตัว แล้วก็ต่อด้วยการกำจัด rare enemy ที่เป็นการติด symbol นะครับ rare enemy ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเป็นพวก monster แบบตัวสีเงินสีทองนะครับ ก็เจอได้ง่ายๆที่ในโซนต่อสู้แล้วเนอะกำจัดให้ครบทั้งหมด 15 ตัวก็เป็นการผ่านเงื่อนไข แล้วก็ถัดมาสุดท้าย ก็จะเป็นงานตัวนี้นะครับที่จะให้ทำการกำจัด monster ระดับบอสตัวไหนก็ได้ที่มีการติด symbol ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ผ่านง่ายๆได้โดยการไปเล่น Limited Quest หรือไม่ก็ไปหา PSC Bird หาแชลในตัวสู้ต่อสู้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จัดว่าได้แต้มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เริ่มจากอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็น 5,000 แต้ม 10,000 แต้ม แล้วก็จะปิดท้ายด้วย 20,000 แต้มนะครับ ก็ได้มารอบละประมาณ 35,000 ก็สำหรับใครที่ต้องการจะปั๊มแต้มตัวแต้มกิจกรรมเนี่ย ก็คือจะฟาร์มในโซนต่อสู้ของฝั่งเคมาก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็เจอกับ monster กิจกรรมอยู่แล้ว เจอ rare enemy ได้ง่าย เจอบอสได้ด้วย แล้วก็วนกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมันมีวนแค่ 3 งานนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขที่คล้ายๆเดิมเลยนะครับ ก็อย่างเช่นทำตัว Daily Task งานรายวันเนี่ยให้ครบทั้งหมด 50 งาน 100 งาน แล้วก็ 150 งานนะครับ ก็จะมีของรางวัลที่เป็นตัวแต้มมีแผ่น disc ที่แบบเป็นแผ่น disc ขั้น X ที่เป็นสีม่วง แล้วก็อันสุดท้ายที่ให้ผ่าน 150 งานเนี่ยได้แต้มเยอะถึง 40,000 EXP 120,000แล้วก็ยังได้รับตัว N Master Q กันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นของที่ค่อนข้างจะ rare มากในการทำตัว add-on กันเลยนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะมีเงื่อนไขที่ให้ไปแลกของในตัวร้านค้ากิจกรรมอย่างน้อยๆสัก1ครั้ง จะมีเงื่อนไขที่ให้ทำการเก็บตัวแต้มนะครับ มันจะเป็นการเก็บตัวแต้ม set point ของกิจกรรมในครั้งเนี่ยให้ครบตามจำนวน ก็จะมีตั้งแต่การเก็บให้ครบทั้งหมด 100,000 แต้ม จะมี 100,000 แต้ม มี 500,000 แต้ม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น 1 ล้านแต้มกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าเก็บครบ 1 ล้านแต้มปุ๊บ ก็จะได้รับทั้งตัวแต้ม ได้รับ EXP แล้วก็ยังมี N Master Q เนี่ยอีก 1 ก้อนกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการที่ให้เราไปที่ตัวห้อง Creative แล้วก็ทำการรับตัวแต้มGenesis Point จากต้นไม้เนี่ยให้ครบทั้งหมด 5 ต้นด้วยกันนะครับ ถ้าหากว่าไปเยี่ยมเยียนห้องคนอื่นเนี่ยไปรวบรวมต้นไม้มาครบสัก 5 ครั้งก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับนี่จะเป็นตัวงานทั้งหมดที่มาจากกิจกรรมสปริงในปี 2024 ในครั้งนี้ ซึ่งสำหรับงาน Limited เนี่ยมันจะจบลงในวันที่ 10 เมษายนก็คือวันสุดท้ายของตัวกิจกรรมกันเลย ส่วนงานรายวันก็จะ reset ไปตามแต่ละวัน งานสัปดาห์ก็จะมีการ reset ตามรายสัปดาห์กันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวร้านค้ากิจกรรมกันบ้าง
お疲れ様です。
มาคุยกับ NPC ชังดี้ที่อยู่เมืองไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เริ่มข้อแรกที่เป็นการนำตัวแต้มมาแลกของรางวัล ก็คือนำตัวแต้มกิจกรรมเนี่ยมาทำการแลกที่เราต้องการกันได้นะครับ ซึ่งเปิดมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวบัตร Special Cash ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 1,000 กับ 5,000 แล้วก็สามารถแลกได้อย่างละ 20 ครั้ง ถัดมาก็จะเป็นตัว Build Pass 2ตัว Power Hologram อีก 1 ตัว ราคา 5,000 แล้วก็ได้แค่ครั้งเดียว ถัดมาก็จะเป็นเครื่องประดับประจำกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวจานแพนเค้กที่อยู่ตรงหัวตัวละครของเราแบบนี้นะครับ ก็จะมีราคา 5,000 แต้ม แล้วก็ได้ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวสแตมฟรูแรปปี้ก็คือจะเป็นเจ้าหนูน้อยแรปปี้อันนี้นะครับ ก็จะมีราคา 10,000 และได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ถัดมาก็จะเป็นตัวท่า motion gliding นะครับ เป็น motion gliding ใบพัดแบบนี้ที่ เป็นเวอร์ชัน B แล้วก็มีราคาอยู่ที่ 15,000 ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว VG หรือก็คือ Vital Gate Design ซึ่งอันนี้จะเป็น Vital Gate Design ที่เป็นตรงบริเวณมาคัวโดคาโซก็คือจะเป็นโซนใต้ดินของฝั่งทะเลทรายนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวไอเทมที่เราสามารถใช้ในการเปลี่ยนพื้นหลังตรงบริเวณชื่อของตัวละครของเรากันได้นะครับ ก็ใครต้องการก็สามารถทำการแลกกันได้โดยการใช้ 15,000 แต้ม แล้วก็ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นของทั่วไปกันแล้วก็คือจะเป็นตัวแต้ม Star Gem ก็คือเป็นแต้ม SG นะครับ 20 SG ราคา 500 และได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ถัดมาก็จะเป็นตัวบัตร Space Cat Ticket แบบตามปกติเลย ราคา 500 และได้ทั้งหมด 4 ครั้ง ถัดมาก็จะเป็นตัวอาวุธประจำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาวุธซีรีส์ Millennium Round สำหรับตัวอาวุธซีรีส์ Millennium Round นะครับ ที่แลกจากตัวร้านค้านะ มันจะเป็นอาวุธที่บวก 60 มาให้ปลดพลเทียมมาให้ แล้วก็ยังมี augment เบื้องต้นมาให้กันด้วย แล้วก็สำหรับความสามารถเนี่ย ก็คือมีการเพิ่มทั้งพลังโจมตี เพิ่ม damage resist ลดการใช้งาน PP และยังเพิ่มเกจฟอนบาร์ได้ไวขึ้นอีกด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัว augment ประจำกิจกรรมในครั้งนี้ติดมาด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเป็น augment ที่มีการเพิ่มพลังโจมตีเป็นพื้นฐาน แล้วก็ถ้าหากว่าสู้กับ monster กิจกรรมเนี่ยก็ยังมีการ buff ทั้งพลังโจมตี damage resist แล้วก็เพิ่มอัตรา critical เพิ่มเติมกันด้วย ก็จะเป็นอาวุธที่เหมาะมากสำหรับการสู้กับ monster ประจำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีครบทุกชิ้นกันเลยนะ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีราคา 20,000 แล้วก็แลกเต็มที่เนี่ยทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นตัวชุดเกราะตั้งแต่ในช่วงเลเวล 10 เลเวล 42 แล้วก็เลเวล 70 เป็นต้นไปนะครับ ก็มี augment เบื้องต้นตีบวกมาให้กันด้วย แล้วก็สำหรับทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะในร้านค้านี้นะครับ มันจะเป็นของที่มีการปลด limit การตีบวกเอาไว้ให้แล้ว ก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะต่อยอดตีบวกต่อเนี่ย ก็คือสามารถตีบวกต่อกันได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปปลด limit ในการตีบวกนะครับ เพราะมันจะให้ limit 80 มาให้กันเลยทีเดียวนะนี่จะเป็นตัวอาวุธกับชุดเกราะแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวแร่กันบ้าง ก็มีได้ต่างๆนานานะครับ ทั้งตัวโมโนไท ดูโอโลไมไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวอินเฟอร์เรียมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีราคากับจำนวนที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นของใหม่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาครั้งแรกกันเลยนะครับ กับตัว Icing Cube ขั้นที่ 2 Icing Off ขั้นที่ 2 แล้วก็ Icing Cube ขั้นแรกนะครับ3ไอเทมนี้จะเป็น3ไอเทมที่ใช้สำหรับในการแลกตัวอาวุธแบบระดับ 10 ดาวนั่นเองนะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไป แล้วก็มี limit ที่แตกต่างกันตามไปด้วย ก็สามารถเก็บแต้มเนี่ยมาแลกไปใช้งานกันได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวก Aegis Integra มี Globement มี Death Scale มีพลันช้างขั้นที่ 2 อะไรแบบนี้ ซึ่งของพวกเนี่ยราคาก็ถูกลงจากกิจกรรมก่อนอันนี้นะครับ คือพวก Globement Death Scale พลันช้างเนี่ยราคาก่อนอันนี้แบบว่ามันแบบเกือบพันปลายถึงหลักหมื่นกันเลย แต่ตอนนี้ราคาก็ถูกลงมาเยอะ แล้วก็ยังสามารถได้ในจำนวนที่แบบค่อนข้างจะเยอะกันอีกด้วยนะครับ ถัดลงมาก็จะมีทั้งตัว Arm Refiner ขั้น 1 ขั้น 2 ราคาถูกลง จะมีตัวแผ่น TA ที่ใช้ในการ craft ตัว skill กับ PA ของเรากันได้ ก็จะมีจำนวนเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ ราคาเท่าเดิมจำนวนเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีแบบเวอร์ชัน X เนี่ยให้ทำการได้ถึง 3 แผ่นกันเลยทีเดียว แต่ว่าราคาจะสูงกันหน่อยคืออยู่ที่ 50,000 แต้มกันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นหลอด Augment ก็เปิดกันด้วยหลอด Augment ที่เป็นหลอดเดฟิในเฟสที่ 4 นะครับ ก็คือเป็นหลอดที่ใช้กับตัว Dual Quest ในเฟสที่ 4 ซึ่งในตอนนี้ก็มีการอัปเดตเฟสใหม่เข้ามากันแล้ว ก็จะมีราคาอยู่ที่ 3,000 แล้วก็สามารถได้อย่างละ 40 อันด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นราคาที่เหมือนกันทั้งหมดกันเลยนะ คือรอบนี้จัดว่าเปิดตัวบอสที่แบบว่าก็แบบสู้สนุกดีแล้วก็ไม่ได้ยากมาก แล้วก็ต่อให้ไม่ได้ใช้ตัวหลอดเดฟิสเนี่ยก็ยังพอผ่านกันได้เหมือนกันสำหรับคนที่แบบว่ามีการทำเกียร์ที่แบบสูงๆมากันแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็นพวกหลอดไม้ต่างๆ ที่เป็นทั้งตัวหลอด triple ขั้นที่ 2 มีหลอด LC ต่างๆนานาซึ่งหลอด LC ในครั้งนี้เนี่ยมันมี 2 ราคาด้วยกันนะครับ ก็คือราคา 10,000และได้ 20 ครั้ง หรือไม่ก็ราคา 30,000 ที่สามารถและได้เยอะถึง 20 ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็แบบว่าสำหรับคนที่ต้องการแลกเพิ่มเนี่ยค่าคอร์สก็จะสูงขึ้นมากันสักหน่อยนะครับเป็นแบบ Ability LC Gigas LC Halo Fidelia LC ถัดมาก็จะเป็นหลอดกิกัสแบบเป็นขั้นที่ 4 ตามแต่ละสาย มีตัว Death Keeper ขั้น 4 ขั้น 5 มีตัวดาบทองก่อทองขั้นที่ 2 แล้วก็มี Arm Refiner กันด้วยเอ้ย Alpha Lector สิ Alpha Lector นะครับ ก็จะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการขายเป็นเงินกันได้ ราคา 300 แต้ม และได้เยอะถึง 200 ชิ้นกันเลยนะครับ แล้วก็จะมี e l e m e n t บวก 10%แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว N Grinder ราคา 500 ที่ไม่จำกัดจำนวนในการแลกนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบแลกจนครบทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็คือนำแต้มที่เหลือไปทำการแลกตัว N Grinder กันได้นะครับนี่คือไอเทมทั้งหมดที่อยู่ในตัวร้านค้าในช่วงครึ่งแรกนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าต้องการจะแลกให้ครบทั้งร้านเนี่ยต้องใช้แต้มทั้งหมด 11,227,500 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับนี่แค่ครึ่งแรกนี้เนี่ยตัวแต้มก็ทะลุหลัก 10 ล้านไปกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับคืออันเนี้ยมันเป็นแบบว่าแลกแบบทางร้านนะถ้าหากว่าใครที่ต้องการจะแลกของจำเป็นเนี่ยก็คือจะเป็นของช่วงบนนี้นะครับก็คือเป็นของ Limited ที่จะมี Build Part Portable Hologram เครื่องประดับ สแตมท่า Motion แล้วก็ VG ก็สำหรับในครึ่งแรกนี้เนี่ยของจะเป็นที่แบบเป็น Limited จริงๆนะจะเป็นทั้งหมดตามนี้ก็มีราคาอยู่แค่ 65,000 เท่านั้นแต่สำหรับคนที่แบบต้องการของดีๆเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวบัตรกาชาของกิจกรรมใช่ไหมมีแต้ม SG กันสักหน่อยแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยอันที่แนะนำเลยก็คือจะเป็นพวกตัวของหายากๆก็คืออย่างเช่นแผ่น custom แบบเป็นเวอร์ชัน X ที่แบบราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เอาไปลงกับตัว Alpha Lector เพื่อที่จะสามารถขายเป็นเงินกันได้แค่นี้เนี่ยก็ราคาประมาณสัก 400,000 แต้มก็สามารถแลกกันได้แล้วนะครับแต่นี่บอกไว้ก่อนว่าเป็นร้านค้าในช่วงครึ่งแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตไอเทมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็สำหรับใครที่แบบเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับตัวจำนวน limit ในการแลกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราแลกครบไปแล้วมันจะแลกต่อไม่ได้แล้วนะแล้วก็ไม่มีการ reset ด้วยนะครับคือกิจกรรมอ่ะมันจะมีตัวไอเทมที่แบบมี limit มาให้ว่าแลกได้แค่เท่านี้แล้วก็ถ้าแลกครบไปแล้วปุ๊บก็คือจบเลยมันจะไม่มีการ reset จำนวนนะครับมันจะมีแค่การเพิ่มไอเทมล็อตใหม่เข้ามาที่จะอัปเดตมาในช่วงครึ่งหลังเท่านั้นนะครับนี่จะเป็นตัวร้านค้าของตัวกิจกรรมแล้วก็ถัดมาที่2เนี่ยก็คือเป็นไอเทมรีไซเคิลก็คือยังมีอยู่นะครับสำหรับตัวไอเทม boost ที่ใช้ในการเพิ่มตัวแต้มกิจกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเป็นเวลา 60 นาทีก็คือ 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับก็เป็นตัว boost ที่เราสามารถใช้ของจากตัวตู้กาชา AC หรือว่าของตัวตู้กาชา SG เนี่ย5 ชิ้นมาทำการแลกไปใช้งานกันได้สำหรับคนที่ไปฟาร์มในโซนต่อสู้ก็สามารถแลกกันได้นะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันมีไอเทมตัวนี้เพิ่มเข้ามาด้วยก็คือเป็นตัว บัตร Swiss Cash ของตัวกิจกรรมนั่นแหละครับคือเราสามารถทำการแลกได้โดยการใช้ตัว voucher เป็นตัวตั๋วเสริมนั่นเองนะครับหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาของตัวตั๋วเสริมนะครับเราจะเห็นว่าบัตรเนี่ยมันจะเล็กลงมานิดนึงคือเนี่ยเหมือนกับเป็นบัตรเสริมเป็นตั๋วเท่านั้นเองนะครับที่เราจะสามารถรวบรวมมาเนี่ยทั้งหมด10ใบเพื่อแลกเป็นบัตรที่ใช้ในการสุ่มกาชาได้จำนวน1ใบด้วยกันนะครับก็คือ10ต่อ1นะมีเก็บตัวเศษตั๋วเนี่ยครบ10อันจะสามารถได้รับตั๋วมา1ใบซึ่งเศษตั๋วเนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่มีการ drop อยู่ในตัว Limited Quest นะครับก็ถามว่าใครไปลง Limited Quest มาแล้วก็ได้รับตั๋วมาเนี่ยก็คือสามารถนำเก็บสะสมเพื่อที่จะใช้ในการแลกบัตรใบใหญ่แบบนี้กันได้นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวตู้กาชากันบ้างนะครับก็มาที่หน้าเมนูหัวข้อ shop หัวข้อ Scratch แล้วก็ลงมาข้างล่างจะมีตัวตู้ Spring 24 Special Scratch ตู้นี้อยู่นะครับก็คือจะเป็นตู้กาชาของกิจกรรมในครั้งนี้ที่ต้องใช้ตัวบัตรในการเปิดเท่านั้นนะครับก็คือบัตรใบนี้มันจะเป็นบัตรสีแดงใบนี้นะครับ Spring 24 Special Scratch Ticket เป็นบัตรที่ใช้ในการเปิดตัวตู้กาชา ส่วนตัวบัตรที่เป็น voucher อันนี้เนี่ยมันจะเป็นบัตรที่ใช้ในการเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องทำการรวบรวม voucher ให้ครบทั้งหมด 10 ใบ เพื่อที่จะแลกเป็นบัตรแบบเต็มๆเนี่ยได้ 1 ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับบัตรใบนี้นั้นจะเป็นบัตรที่เราสามารถได้รับจากการทำงานรายวันแลกจากตัวร้านค้ากิจกรรม แล้วก็จะมีเป็นของรางวัลแล้วก็ของ drop ที่ในตัว Limited Quest กันด้วยนะครับ ก็มาที่ตรง Quest Counter Limited Quest และนี่ก็คือจะเป็น quest ของกิจกรรมในช่วงครึ่งแรกนี้นะครับ ที่ถ้าหากว่าเล่นผ่านครั้งแรกเนี่ย เราจะได้รับตัวบัตรแบบเต็มๆนะ มาถึง 10 ใบกันเลย ซึ่งอันนี้ได้รับแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID เท่านั้น แล้วก็เวลาที่เราลง quest นี้นะครับ มันก็จะมีโอกาส drop ทั้งตัวบัตรแบบเต็ม แล้วก็บัตรแบบครึ่งที่เป็น voucher กันด้วย ก็สามารถมาฟาร์มที่ตัว Limited Quest ในครั้งนี้กันได้นะครับ แล้วก็ยังเป็น quest ที่จบรอบหนึ่งเนี่ยมันได้แต้มเยอะถึง 30,000 แต้มกันเลยนะ ก็เป็นที่หนึ่งที่สามารถฟาร์มตัวแต้มกิจกรรมกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้ในการสุ่มตัวตู้กาชากันได้อ่ะกลับมาที่ตัวตู้กาชา แล้วก็ทีนี้มาดูตัวของรางวัลกันนะครับ ก็สำหรับของรางวัลที่เราทำการสุ่มในตัวตู้กาชาตู้นี้เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่camo พรางอาวุธเอ่ยจะมีตัวชุดต่างๆ แล้วก็มีพวกเครื่องประดับ มีทั้งแผ่นเพลง มีที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาร์คมีตัวสแตมลายต่างๆ ก็สามารถมาสุ่มได้รับกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ยังมีของทั่วไปที่เป็นทั้งแบบของใช้ในการตีบวกต่างๆ ทั้งตัว Augment เพื่อโอกาสติด Get Success บัตรซาลอน บัตร Encourage Chain Pass แล้วก็ยังมีตัวแต้ม Star Gem กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้สนใจไอเทมอะไรเนี่ย ก็สามารถมาลุ้นรับตัวแต้ม Star Gem กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าทำการสุ่มตัวตุ๊กตาตู้นี้นะครับ ครบทุกๆ 40 ครั้ง เราจะได้รับบัตรสีรุ้งใบนี้มา ก็คือจะเป็นตัวบัตร Select ก็คือบัตรที่เราสามารถใช้ในการเลือกไอเทมต้องการเนี่ยได้เลย 1 ชิ้นจากตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับถ้าหากว่าใครที่สนใจไอเทมชิ้นไหนเนี่ยแล้วยังไม่ได้ก็คือสามารถใช้แบบเมื่อกี้นี้ในการเปิดได้รับมากันได้เลยนั่นเองนะครับ โดยการกดปุ่มที่ล่างขวาตรงนี้นะ แต่ว่าต้องมีการถือตัวบัตร Select กันก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตู้กาชา Special Scratch ของกิจกรรมในครั้งนี้ที่มันจะจบลงหลังจากที่กิจกรรมเนี่ยจบไปแล้ว 1 สัปดาห์นะครับ คือทั้งตัวร้านค้ากิจกรรมแรกของเมื่อกี้นี้ ตัวตู้กาชาตู้นี้นั้น จะมีอายุต่อไป 1 สัปดาห์ ก็คือจะไปจบในวันที่ 17 เมษายน 2024 นั่นเองนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ยังมีแต้มเหลืออยู่มีบัตรเหลืออยู่เนี่ย ก็ยังมีเวลาอีก 1 สัปดาห์เพื่อที่จะใช้ให้หมดก่อนที่มันจะจบกิจกรรมตรงนี้กันไปนะครับนี่จะเป็นตัวตู้กาชานะ แล้วก็ถัดมามาดูตัว Title หรือก็คือฉายากันบ้าง มาดูที่ Task Quest หัวข้อ Title ฉายา แล้วก็ข้างบนตรงนี้เลือกไปอันล่างสุดที่เป็นหัวข้อ Limited นะครับ ก็สำหรับตัวฉายาจาก Limited ในครั้งนี้เนี่ย จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือจะเป็นการเก็บแต้ม ก็คือจะเป็นเงื่อนไขตัวนี้นะครับ ก็คือทำการเก็บตัวแต้มกิจกรรมสปริงในครั้งนี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด 100,000 แต้ม ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะมีทั้งตัวชื่อฉายา จะมีแต้ม Star Gem 5 SG แล้วก็ยังมีตัว camo ของตัวอาวุธกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ก็คืออาวุธซีรีส์ Millennium Round ก็คือสามารถใช้ไปในการพราง camo กันได้นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ได้กับทุกอาวุธกันเลยนะ ก็ได้รับมาคนละ 1 อันด้วยกันถ้าหากว่าเก็บแต้มครบ 100,000 แต้มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นหัวข้อ quest ก็คือให้ไปลงตัว Limited Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้ อย่างน้อยๆสัก 1 ครั้งเนี่ยก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ แล้วก็จะได้รับชื่อฉายาแต้ม Star Gem อีก 5 SG ซึ่งก็จะเป็นเงื่อนไขง่ายๆ แล้วของรางวัลก็แบบเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับ แต่ว่า Limited Quest ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Limited Quest ที่อยู่แค่ในช่วงครึ่งแรก ซึ่งจะจบลงในวันที่ 27 มีนาคมนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยให้รีบลงก่อนจะถึงวันที่ 27 ที่เป็นช่วงครึ่งแรกของกิจกรรมก็แล้วกันนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมสปริง 2024 ในช่วงครึ่งแรกนี้นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 27 แล้วก็วันที่ 27 ถึงวันที่ 10 เมษายนก็จะเป็นในช่วงครึ่งหลังกันบ้าง ก็จะมีการอัปเดตทั้งตัวงาน แล้วก็มีการอัปเดตไอเทมเข้ามาในตัวร้านค้าของกิจกรรมกันด้วย เดี๋ยวถ้าหากมีอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงกันใน part ต่อไปกันแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับทั้งกิจกรรมเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้ มันจะเป็นกิจกรรมในการที่เราสามารถทำการเก็บแต้มทำอะไรต่างๆนานากันได้ แล้วก็สำหรับตัวร้านค้ากับตัวตู้กาชาจะอยู่ต่อไป 1 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ยังมีแต้มเหลือ มีตัวบัตรเหลือเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานกันได้อยู่นะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีตัวเหรียญ Reward Box Medal นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะจบลงในวันที่ 10 นะ เพราะฉะนั้นหากว่าใครที่มีแบบเหรียญอันนี้เหลืออยู่เนี่ยก็อย่าลืมใช้งานกับตัวตู้ Reward Box เนี่ยให้หมดก่อนถึงวันที่ 10 เมษายนอันนี้กันด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับตัว Limited Quest เดี๋ยวคุณจะขอแยกทำเป็นคลิปอีกอันนึงไปเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน